ไม่ชอบกินผักหลายคนก็แก้ปัญหาโดยการที่มันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ
อาหารเสริม
อย่างที่คุณป้าแอปเปิลก็คือกินเป็นเม็ดแทนเขาเรียกว่าผักเม็ด
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผักเม็ดนี่มันเป็นยังไงกันแน่เชิญทั้งสองท่านเลยนะครับ
ครับ มามา
อืม
เนี่ยผมมีเป็นฉลากของผักเม็ดนี่มาเอามาจากของคุณป้าแอปเปิลเลยนะ
อันนี้เลยนะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
อ่ามาดู active ingredient เนาะอ่า
นะครับโอ เค นะฮะอันแรกนะครับโซเดียมแอสคอเบตครับ
อ่านี่คือวิตามินซีนะครับ
ครับ
นะฮะ
มีเท่าไหร่คุณแคน
สิบสองจุดเจ็ดศูนย์มิลลิกรัม
สิบสองจุดเจ็ดอ่า
จุด
นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่ามีกี่มิลลิกรัมทั้งหมดเนาะ
โอเคนะฮะ
อ่ามา
ผงบรอกโคลีห้ามิลลิกรัมครับ
มาบวกห้าครับ อ่า
โอเคต่อไปครับสารสกัดจากแบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
blackberry อ่ะ
ศูนย์จุดสามห้าครับ
ศูนย์จุดสามห้าครับ
ศูนย์จุด
อ่าสารสกัดจากบลูเบอร์รี่
ผมอ่า
บลูเบอร์รี่
ครับศูนย์จุดสองห้าครับ
ศูนย์จุดสองห้าครับอ่าศูนย์จุดศูนย์สี่
นี่ฮะ ใช่
อ่าจุดศูนย์สี่
เยอะนะหลายอย่างนะอ่าน
เอ
เรียบ
เหนื่อยเลยเนี่ย
อ เยอะมาก
full option
อ่าทั้งหมดรวมเป็นเท่าไหร่ครับ
เยอะมาก สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ มิลลิกรัมนะครับมิลลิกรัม
สี่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่
มก มก
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามีตาชั่งมานะครับซึ่งตาชั่งของเราเนี่ยมันเป็นหน่วยก็คือเล็กสุดคือ
อ่า
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัมตอนนี้ตัวตาชั่งเราเนี่ยฮะมันเป็นกรัมนะหน่วยกรัมใช่ไหมครับ
ครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์กรัมนะครับ
อ่าฮะแต่ว่าแต่ว่าที่เรานับกันเมื่อกี้ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ นี่คือมิลลิกรัม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนี้จะเป็นหน่วยกรัมนี้ต้องเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดศูนย์สี่
ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง
หนึ่ง ใช่
นะฮะและนี่คือผักเม็ด
ใช่หนึ่งเม็ด
ของป้าแอปเปิลนะครับอ่ะป้าแอปเปิลเดี๋ยวเราจะชั่งดูนะ
ครับ อ่า
เนาะมันต้องได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะปึ๊บเอ้า
อ้าว ไม่ใช่
อันนี้ขึ้น ศูนย์จุดสี่สอง อันนี้หมายความว่ามันหนักเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือหนักกว่าสารสกัดที่เราชั่งมาสิบเท่า
สิบเท่า
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันมันยังมีด้านล่างครับ
นะครับ อ่า มีข้างล่างครับ
อ่า
ด้านล่างเขาเขียนว่าสารเพิ่มปริมาณ
อ่า
อ่าฮะสารป้องกันการจับเป็นก้อน
เออ
สารทำให้คงตัว
อ่า
สีสังเคราะห์สีธรรมชาติและสารเคลือบผิว
อ่า ครับ
อันนี้คือ
เป็นตัวที่ทำให้เมล็ดเขาเป็นเมล็ดอะนะครับ
ที่จับเป็นก้อน
ใช่ ตัวที่จับเป็นก้อน
ครับ
นะครับ อ่า ก็เลยออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ หรือว่า
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
คือเม็ดเนี้ยมี สี่ร้อยสามสิบมิลลิกรัม
ครับ
แต่ว่าใน สี่ร้อยสามสิบ มิลลิกรัม มีเพียง สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ อ่า ก็คือประมาณไม่ถึง
อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะครับ เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมีสารน้อยกว่าปริมาตรทั้งหมดเกือบสิบเท่า
ครับ อ่ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆครับ
อ่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะให้พี่จักรบุ๋มฮะ
ครับผม
หั่นเม็ดเนี้ย เอาแค่ส่วนที่มันเป็นสารอาหาร
ขอพี่หมอขอให้ได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่
อ่าเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ตอนเนี้ย
ศูนย์จุดศูนย์สี่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราตั้งใช่ป่ะ
อ่าฮะ
อ่าอันเนี้ยมัน ศูนย์จุดสี่หนึ่งใช่ไหมครับแต่เราต้องการแค่
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์สี่
อ่า
ให้พี่หั่นให้หน่อย
ให้ผมหั่น
ใช่
อันนี้ผมสอบอยู่นะครับ เหมือนผมกำลังมาทำงานวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อคือต้องทำให้ได้นะ
เออ อ่าโอเค
ผมแบ่งครึ่งก่อน
อ่า พี่ระวังมือนะ โอ้
อ่
มา
โอ้ professional
า
เออ
จริงอ่า
ได้ได้ได้อีกครึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมอันนี้อันนี้เริ่มยาก
เราค่อยๆไป เริ่มยาก
ผมไม่ไม่ไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัวอะไรครับ
กลัวนิ้วครับ กลัวนิ้วมันจะหลุดตามเม็ดไปด้วย เพราะมันหั่นยากนะ
ผมช่วยกันให้กันมากระเด็นกระดอน
อ
เฮ้ยืเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าช่างช่างช่าง
มอ่า ยังยัง
เฮ้ยพี่พี่ใกล้เล่าใกล้เล่า
ศูนย์จุดหนึ่งสอง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ใกล้เล่าใกล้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 
ใกล้แล้วโอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขอแค่แบบสามส่วนสามสามอะไรนะหนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสามของอันนี้เออ
อันนี้ผมมีใบ certificate อะไรไหมครับ หลังจากที่ผมหั่นได้ อ่าไปแล้วอันนั้นอันนั้นใช้ชิ้นอ่าชิ้นนี้เลยชิ้นนี้ชิ้นนี้เลย
เฮ้ยผมว่าชิ้นนี้นะชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ป่ะ เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย พี่จักรบุ๋ม
ได้แล้ว
อ่ะ
ทีเด็ดเลย
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในรายการ
เป๊ะ นี่คือผม
อ่า
พี่จักรบุ๋มหั่นได้พอดี
ใช่
นี่คือผม
ไหนขอขอเม็ดจริงมาดูหน่อยครับ
เท่านี้
ไม่จริงเลยครับพี่
อ่า
นี่เอาเราจะเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆนะครับ
อ่า
ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่เราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือใน เขาเรียกว่าอะไรผักเม็ดเม็ดหนึ่งแล้วกัน
อืม
ครับ
นะฮะตัวสารอาหารจริงที่เขาบอกว่ามียี่สิบสามชนิดเนี่ย
อืม
ครับผม
นี่มีเท่านี้ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ป้าแอปเปิลดูนะ
นะฮะ ส่วนเม็ดปกติเม็ดเท่านี้
คุณแอปเปิลลองดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมยกให้ดูชัดๆเลยฮะนี่ฮะอ
อืมื
โอ
ม้
ย
นั่นถามง่ายๆเลยครับป้าเปิ้ลกินวันละเม็ดเนี่ยได้สารอาหารไหมครับ
ก็ก็ได้สี่สิบสองมิลลิกรัมเนี่ย
แค่นี้
ถามว่า
คุณป้าเป็นไงบ้างครับ
ป้ารู้สึกว่าป้าต้องกินวันละสิบเม็ดแล้วมั้ง
ซึ่งพวกนี้กินมากเกินไปก็ไม่ได้ด้วย
ล้อเล่น คือเรา